น้องภควิน เรียนมวยมานานหรือยัง
ห้าปี
ห้าปีแล้ววันนี้เนี่ยเขาจะมีการโชว์ต่อยเป้าเตะเป้าจะทำได้ไหม
ต้องลอง
ต้องลองอ่ะอ่ะนวมอยู่ไหนละนวมอยู่ไหน นวมอยู่ไหนนะนวมอยู่ไหนนะ อ่ะไปหยิบนวมก่อนแน่ เอาละครับมีเพลงตีมวยรัวๆให้หน่อยไหมฮะ อ่า อ่า เอาแล้ว วันนี้ต้องมีดีมาโชว์แน่นอน อ่าเพลงมาแล้ว
อันนี้ชื่อน้องโซ่ครับ
น้องโซ่อ้าวมาแล้ว เออ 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 เอออ่า เออเอออ่า ทีมโอ้โห เตะ เตะเตะโอ้โหแล้วทีมโอ้ย ไม่ธรรมดานะฮะเตะ เตะโอ้ย ต่อย ต่อยขวาหนึ่งสองแทงเข่า เตะขวา เตะซ้ายโอ้โหหนึ่งสอง เตะขวาเตะขวาโอ้โหถึงจะอ้วนแต่ก็อ้วนผิวนะฮะอ้วนผิวนะฮะ ต่อยฟันศอกเตะขวาเตะซ้าย โอ้โหยังไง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 ยกบังเตะขวา แทงเข่าฟันศอกฟันศอกเตะตัด เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งเตะขวาเตะขวา ยับซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาหนึ่งสอง ไหวไหมโซ่ไหวไหมโซ่เริ่ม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 แล้ว โซ่บอกยังไหวอยู่ แทงเข่า ต่อย เอาสองเตะ เตะซ้ายโอ้โหอ้วนผิวไม่ธรรมดา เอาเรียบร้อยครับ